แง่คันนี้เลยครับ รถหล่อๆ คันนี้ยุค เก้าสิบ นี่ใครไม่รู้จักรุ่นนี้เป็นไปไม่ได้นิสสันเซนทรา อาร์ แซด วัน นะครับ รุ่นนี้ body นี้มีตัว สี่ ประตู แต่ตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตตัวนอกของเขามันก็เหมือนพวก จี ที อาร์ แหละ แต่เป็นเป็นซีรีส์ที่มันเป็นรถตลาด mass หน่อยนะครับ รถซีดานนะ คันนี้ สอง ประตูสปอร์ตคูเป้นะครับ คันนี้อยากจะแนะนำเป็นกรณีพิเศษ เพราะว่าโปรไฟล์เขาบอกว่าเจ้าของเดียวตลอด สามสิบ ปีนะครับผมมือเดียวนะครับ รถมือเดียวมาปล่อยออกเพราะไม่มีที่จอดอไม่รู้ละครับ แต่สภาพดีๆเขาบอกว่าทำมาหมดแล้วเก็บงานมาหมดแล้วนะครับ เกียร์ออโต้สภาพดีใช้มามือเดียว โอ้สีนี่ก็แปลกตามากนะ สีแปลกตามากนะครับ คือมันมีข้อสังเกตยังไง สีอย่างเงี้ยโอ้โห ไม่คุ้นตาเลยอ่ะ สีแต่สีสีมันเป็นสีในยุคนั้นจริงเนี่ย สีสีเขียวๆอย่างเงี้ยเคยเห็นในมีมีอยู่ในมิตซูบิชิกาแลนด้วยอีกอีกตัวหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นมันบอกได้ว่า เจ้าของใช้รถทนุถนอมมากนะครับ สไตล์รถบ้านคงไม่ได้ขับบ่อย แล้วก็คงไม่ได้มีรถคันเดียวนะจะมีรถคันเดียววิ่งนี่สภาพนี้มันคงเป็นไปไม่ได้นะครับ รถหลายคันใช้รถแล้วไม่ขายเพราะว่าขายแล้วราคาไม่ดีก็ใช้มันไปเรื่อยแล้วมันได้เป็นรถสปอร์ตมาครับ อายุมันยืนอยู่แล้วครับผมนะ เครื่องก็ยังเครื่องเดิม โอ้พระเจ้านิสสัน twin cam สิบหก วาล์วโอ้โห บล็อกนี้ ไม่คุ้นเลยอะไม่คุ้นเลย อยู่ได้ยังไงขนาดนี้ มือเดียว สามสิบ ปีโอ้โห เจ้าของนี่แม่งโคตรรักรถเลยบอกเลย ดูแลรถขนาดนี้นะครับ นี่ถือว่าอยู่ในสภาพรถแบบรถบ้านแท้ๆนะครับ ดูแลงานมาอย่างดีแล้วรถทรงดีสีสวยดูดิสามสิบ ปีวิ่งมาสามแสนผมเชื่อว่าไม่แท้นะ แต่อะไรก็การันตีไม่ได้ แต่ว่าสามแสนสำหรับรถ สามสิบ ปีเป็นไปได้สูงครับนะฮะเป็นไปได้เป็นไปได้ครับ ไม่ใช่เป็นไปได้สูงเป็นไปได้ เพราะมีรถหลายคันก็ไม่ได้ขับกันตกเฉลี่ย เท่าไหร่เดียปีละหมื่นก็เป็นไปได้ถ้ามีรถหลายคันนะครับ เป็นไปได้ เพราะงั้นมันหมายความว่าไง มันหมายความว่ารถเนี่ยชั่วโมงใช้งานน้อยใช้งานต่ำถึงแม้เขาจะบอกว่ารถนี่คือเรียกว่า overhaul ใหม่มาแล้ว แต่ไม่หมายความว่ารถมัน turnover มาแค่รอบเดียวนะครับ รถมัน turnover มาแค่รอบเดียว ทั้งสีทั้งเครื่องยนต์เขาเขียนแต่ว่าเขาเขาทำระบบแอร์ใหม่เท่านั้นเขาไม่ได้พูดเรื่องเครื่องยนต์เลยนะสามแสนวิ่งมาสามแสนสำหรับรถแบบนี้ ไม่ถือว่าเยอะครับสามสิบปี ปีละหมื่นนะ ผมเชื่อว่าไม่จริงครับ โอ้โหหล่อสะอาดงานเนียนกริบนะฮะ จอดซะมากกว่าวิ่งเนาะหล่อสุดๆ เอ้า สนใจจัดไปเลยครับ คันนี้ก็แนะนำและชอบเป็นการส่วนตัว